SponsoredByEA จะเป็นยังไงถ้าเราใช้ชีวิตไม่มีน้ำไม่มีไฟแถมยังต้องเริ่มจากเงิน0 บาทการจะขายของก็ยังลากขายจากกระเป๋าไม่ได้ ต้องเอาไปขายในเมือง หรือตั้งขายหน้าบ้านเท่านั้น และที่สำคัญที่สุดห้ามกินข้าวนอกบ้าน ถ้าคุณคิดว่าชีวิตของซิมคุณลำบากแล้วให้ลองมาดูซีรีส์นี้ค่ะ มาผจญภัยไปพร้อมกันจนกว่าเราจะหาเงินได้ 1 ล้านบาท ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์ไม่มีน้ำไม่มีไฟ และครั้งนี้เราอยู่กับน้องมายงชิดนั่นเอง ขอบคุณที่ส่งซิมมาให้เพนเล่นผ่าน #itspaintcasting ใครที่อยากเห็นซิมของคุณได้ออกจอแบบนี้อีกอ่านรายละเอียดใต้วิดีโอได้เลยนะคะ อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบมีแจกของท้ายคลิปด้วยนะ เอาละค่ะ เปิดมาวันแรกเพนจะเลือก Lot Challenge เป็น Off the Grid เพื่อให้น้องไม่มีน้ำไม่มีไฟใช้ และ Simple Living เพื่อที่เราจะต้องหาวัตถุดิบให้ครบก่อนที่จะทำอาหารได้ 1 จานนั่นเองค่ะ แต่เพิ่มความง่ายให้น้องนิดนึงเพนจะเลือก Lot Trade เป็น Great Soil เพื่อให้เราปลูกผักได้ดีกว่าปกติ Homey จะทำให้เราสามารถปั้น skill ได้ไวขึ้นในบาง skill และ Penny Pixel จะทำให้เราเจอพวกเศษเงินต่างๆ อยู่ตามบ้านเรานั่นเองค่ะ สุดท้ายขาดไม่ได้เราต้องปรับพื้นที่บ้านเราให้เป็น Tiny Home ตอนนี้เราไม่มีเงินสักบาทเพนก็จะวางพื้นเปล่าๆไป 9 ช่องแบบนี้เลยค่ะ อย่างที่ดูกันตอนนี้ The Sims 4 เขามี kit ใหม่ออกมาแล้วนะคะ เป็น kit ที่ collab กับ SpongeBob นั่นคือ SpongeBob House และ SpongeBob Kids Room นั่นเองค่ะ และครั้งนี้เขามีไอเทม0 บาทมาให้ถึง 3 อันเลยนะคะ อันแรกก็คือกีตาร์นั่นเอง อันนี้เพนว่าเราเอาไปใช้ต่อได้แน่นอนค่ะ ต่อมาจะเป็นตู้ปลาเหรอคะเนี่ย และสุดท้ายจะเป็น Jungle Gym ค่ะ ให้เด็กๆสามารถเล่นได้ เห็นว่าเราเก็บไปแค่ 2 อย่างดีกว่าค่ะ ช่างเป็นบ้านในการเริ่มต้น0 บาทที่แปลกกว่าคนอื่นเขาค่ะ ยังไม่พอนอกจากเฟอร์นิเจอร์แล้วเขายังมีของแต่งตัวด้วยนะคะ เพนจะกด Shift ไปที่น้องซิมแล้วคลิกจากนั้นเลือก Modify in CAS ได้เลย ในส่วนของเครื่องแต่งกายเรามาดูที่เสื้อกันก่อนค่ะ แต่ละลายนั้นก็มีความเป็นสปอนจ์บ๊อบมากๆค่ะ มีเสื้อแล้วก็ต้องมีกางเกงและลายของกางเกงก็สีสันสดใสดีนะคะ สุดท้ายเป็นรองเท้าเพนว่าอันนี้ดูดีอยู่นะคะ อย่างน้อยทรงรองเท้าก็สวย และลายก็น่ารักมากๆตามแบบฉบับสปอนจ์บ๊อบเลย ใส่ไปข้างนอกคนแปลกๆ เพนคิดว่าชุดแบบนี้เอาให้น้องใส่เป็นชุดนอนไว้แล้วกันค่ะ ในความงงๆก็ยังมีความโชคดีอยู่นะคะ เพนคิดว่าจะให้น้องมาฝึกเล่นกีตาร์กันสักหน่อยดีกว่า การฝึกเล่นกีตาร์แบบนี้มันจะช่วยหาเงินให้เราได้แน่นอนเลยค่ะ เพนมั่นใจ ให้น้องลองฝึกไปสักพัก ตอนนี้ skill กีตาร์เราถึงเลเวล 3 แล้วนะคะ ดูจากการแจ้งเตือนด้านขวาบนวันนี้มีflea market ที่เมืองแซนมาชูโนด้วยค่ะ เพนว่าเราไปเล่นกีตาร์เปิดหมวกกันที่เมืองนั้นกันดีกว่า เอาละค่ะ มาถึงแล้วเหมือนจะมีซิมเจ้าถิ่นอยู่เพนไม่สนใจค่ะ กด Reset Object ไปได้เลย และเรานี่แหละค่ะ คนที่จะได้เล่น แต่ skill กีตาร์เราไม่ถึงมันต้องเลเวล 4 ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ กด Perform ไม่ได้กดเล่นธรรมดาก็ได้มาแล้วค่ะ งานแรกในชีวิตก่อนจะกลายไปเป็นมหาเศรษฐีนั่งดีดกีตาร์ข้างทางนั่นเอง แต่จะว่าไปมีคนให้เงินจริงๆนะคะ ตอนนี้เราได้มา 12 บาทแล้ว การหาเงินแบบนี้จะว่าง่ายก็ง่าย แต่มันก็ได้เงินยากอยู่นะคะ เวลาคนมาดูเราเขาให้ติปแค่ 6 บาทเองอะอาจจะเพราะว่าเรายังเล่นไม่เพราะก็เป็นได้ ผ่านไปแล้วครึ่งวันเราได้เงินมา 54 บาท เพนว่ากลับบ้านดีกว่าค่ะแบบนี้ มากลับมาแถวบ้านเรามันจะพลาดหรอคะก็ต้องมาหากบแบบนี้นี่แหละ ให้มันสมชื่อลูกสาว It's Paint ต้องขุดดินให้เป็นด้วยนะคะ รีวิวการหาเงินจากการขุดดิน 1 นาทีได้มา 100 บาท เยอะกว่าที่เราไปดีดกีตาร์ค่ะ ตอนมารีวิว footage เพนเพิ่งเห็นค่ะว่าเพนเพอขายของจากกระเป๋าไปแล้ว ไม่เป็นไรครั้งนี้ให้อภัยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ เงิน 100 นี้เป็นสิ่งที่เพนต้องการอยู่พอดีค่ะ เพราะว่าเราจะมาซื้อกล่องอันนี้จากภาค season ในกล่องนี้คือกล่องวิเศษของเราเลยค่ะ เราสามารถกด Rummage for Spring Decoration ได้เพนจะกดไปรัวๆเลยนะคะ พอเรากดคุยกล่องแบบนี้แน่นอนน้องก็จะคุยหาของตกแต่งออกมามากมายเลยค่ะทีนี้ก็คือเยอะจริงๆค่ะ เพนจะค่อยๆ กดลบของไปทีละอย่าง แบบนี้ไม่ถือว่าลากขายของจากกระเป๋านะคะ ยังอยู่ในกติกาของเราอยู่นะ ที่บอกว่ากล่องวิเศษนี้เลยค่ะ ครั้งเดียวเราได้เงินมา 1,600เลยนะ แวะพักกันสักหน่อยเหมือนจะมี fairy มาที่บ้านเราด้วยค่ะ ทุกครั้งเวลาเพนเจอ fairy เพนจะกดขอ fairy dust จากเขาตลอด ส่วนมาก fairy เขาก็ใจดีค่ะ ให้มาทุกคนเลย ผงอันนี้จะมีประโยชน์กับเรามากๆในอนาคตรอดูนะคะ ว่าเราจะเอาไปทำอะไร กว่า fairy จะไปฟ้าก็มืดพอดีค่ะ แต่เพนยังไม่ยอมหยุดเราจะขุดต่อไปเรื่อยๆ วันนี้เพนอยากให้เงินตั้งตัวน้องไว้สัก 10,000 บาทละกัน เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่ขุดมาจนข้ามวันกันเลยทีเดียว ขายของครั้งนี้เราได้เงินมา 16,649 บาท เป็นไงล่ะคะ เงินที่ได้ก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลยค่ะ เพนจะเอามาสร้างบ้านหลังเล็ก ๆ ให้น้องอยู่ซะหน่อย อย่างน้อยซีรีส์ครั้งนี้เราก็ไม่ได้นอนกลางดินกินกลางทรายนะ ในบ้านของเราห้องอื่นเพนไม่สนใจค่ะ เรามาดูห้องนอนกันดีกว่า ครั้งนี้เพนอยากจะเอาแพ็ค kit สปันจ์บ๊อบมาร่วมตกแต่งด้วยค่ะ มาลองดูกันว่าผนังตกแต่งจะมีอะไรบ้างนี่ค่ะ มีรูปมาหนึ่งอัน เลือกเป็นรูปนี้เลยค่ะ นอนหลับฝันเราก็ต้องคิดถึงเงินอย่างเดียว นอกจากนี้เขายังมีเตียงมาให้ด้วยนะคะ2แบบ ส่วนตัวเพนว่าเพนชอบแบบนี้ที่สุดค่ะ เป็นเตียงที่มากับ Kids Room นะคะ และในส่วนของพื้นนั้นมีมาให้อย่างเดียวเป็นพื้นทรายเหรอคะอ่ะเพนจะเลือกเป็นสีเหลืองแบบนี้แล้วกัน และผนังเขาก็ไม่ทำให้เราผิดหวังมีมาให้ถึง 2 อันแรกเป็นลายสับปะรดค่ะ อันที่ 2 โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นลายแบบสังกะสีอะไรแบบนี้ เพนเลือกลายนี้แล้วกันนะคะ ขอเป็นสีเขียวอันนี้ยังไม่หมดค่ะ เอาโคมไฟมาตกแต่งด้วยสักหน่อย อันนี้เพนว่าผ่านอยู่นะคะ โคมไฟสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย และสุดท้ายเพิ่ม Signature Layer Custom เราก็ต้องเอาตุ๊กตาน้องสปันจ์บ๊อบมาวางไว้แบบนี้เลย ดูมาถึงตรงนี้แล้วใครที่อยากได้แพ็คนี้ไปครอบครองไม่ว่าเหตุผลอะไรก็ตามคอมเมนต์มาด้วยนะคะ ว่าถ้าคุณได้แพ็คนี้ไปจะเอาไปตกแต่งเป็นห้องอะไรและจะทำยังไง เพนจะทำการสุ่มคอมเมนต์ในวันที่ 12 ธันวาคมเวลา 6 โมงเย็นนะคะ และจะประกาศผู้โชคดีหน้าช่อง YouTube ของเพนเลย อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะ ให้ดูภาพรวมบ้านเราอีกทีค่ะ ก็มีห้องนอน ห้องน้ำห้องครัว แล้วก็มีพื้นที่ในการทำจิวเวลรี่ตรงนี้เพนตั้งใจว่าอยากให้น้องทำจิวเวลรี่แล้วเอาไปตั้งแผงขายหน้าบ้าน ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่าจะได้ทำไหมแต่ซื้อโต๊ะมาแล้วเรียบร้อย และข้างๆบ้านเราก็ขาดไม่ได้ค่ะ มีโรงเรือนหนึ่งหลังแบบนี้ แน่นอนการหาเงินเริ่มต้นของเราก็ต้องเริ่มจากการปลูกพืชอยู่แล้ว เพิ่มความรวยเข้าไปอีก เพนจะเพิ่มเครื่องทำเนกตาเข้าไปด้วยนะคะเพื่อให้เราสามารถทำเนกตาขายได้ อันนี้ก็วิธีหาเงินอีกแบบหนึ่งที่รวยสุดๆไปเลยค่ะ โอเคค่ะ วันแรกเปิดมาก็มีบ้านอยู่แล้ว โชคดีจริงๆเลยเชียว แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ มาต่อกันวันที่ 2 วันนี้ตื่นมาตอนเช้ามีคนโทรมาให้เงินเราเลยค่ะ เพนรับไว้เลยอย่างไวดวงคนมันจะรวยนะคะ ตื่นมาปุ๊บได้เงินเข้าบัญชีเลย 4,000 บาท มาดูความลำบากของการใช้ชีวิตแบบไม่มีน้ำไม่มีไฟ คือตอนนี้เราต้องคอยเติมน้ำแข็งเข้าไปในตู้เย็นของเราด้วยนะคะ แถมการทำอาหารตอนนี้ทำแบบธรรมดาไม่ได้นะคะ ดูมันจะกดไม่ได้สักอย่างเลยค่ะ เมื่อวานตอนสร้างบ้านเพนได้ซื้อพวกเมล็ดพันธุ์มาให้น้องไว้เรียบร้อยค่ะ วันนี้ก็รีบมาปลูกเลยก่อนที่เราจะไม่มีอะไรกินจนอดตุยนะ นี่เลยค่ะ เส้นทางเศรษฐีเขาก็เริ่มจากการขุดดินปลูกผักแบบนี้ทั้งนั้นแหละ และความโชคดีค่ะ เนื่องจากบ้านเราเป็นเพนนี่พิกเซลและดวงน้องก็ดีทำให้เวลาปลูกผักเราก็ได้เงินมาด้วย ดูสิคะมา 845 บาท oh my god ดวงอภิมหาเศรษฐีมาก ตื่นมารับเงินของจริงเลยค่ะคนนี้ มาแล้วค่ะ ถึงเวลาของน้องโนม เราสามารถทำให้น้องกลับมามีชีวิต และมาช่วยเราทำสวนได้ แต่เราต้องไปตามหา fairy dust อีก 4 อันนั่นเอง ไม่รอช้า landing กันที่เมือง fairy ได้เลยค่ะ วันนี้พอเราเจอ fairy คนไหนเพนจะรีบเข้าไปแนะนำตัวแล้วขอผง fairy จากเขาเลยทันที แน่นอนค่ะ ดวงเราดีอัธยาศัยเราก็ดีส่วนมาก fairy เขาก็ให้หมดเลย แถวนี้ fairy เยอะอยู่แล้วค่ะ ขอไปแป๊บเดียวเราก็ได้มาครบแล้ว 5 อันไหนๆเราก็มาแล้วเพนจะหาไป 10 อันเลยนะคะ เพราะคิดว่าน่าจะต้องได้ปลุกน้องนมประมาณ 2 รอบ ระหว่างการหาเพนมาเจอต้นไม้วิเศษแบบนี้ด้วยค่ะ เราสามารถเก็บผลผลิตจากเขาได้เหมือนกัน อย่างน้องคนนี้เราจะได้ขวดของอารมณ์มาค่ะ ไหนลองมาดูน้องออร่าเราจะได้มาเป็นอะไรคะ ได้มาเป็นใบออร่าแบบนี้เลย และสุดท้ายน้องสายฟ้าคนนี้เก็บยากค่ะ ไหนลองเก็บดูซิ บอกเลยว่าน้องมายงชิดเขาดวงดีจริงๆนะคะ เก็บใบจากน้องสายฟ้าครั้งแรกไม่โดนไฟดูดด้วยค่ะ หา fairy dust มาได้ 9 อันแล้วอันสุดท้ายเก็บจากตรงนี้เลยค่ะ พื้นดินนั่นเอง ก่อนจะกลับบ้านเราวันนี้เพนแวะไปในตัวเมืองก่อนค่ะ เพื่อจะเอาของมาขาย แต่เหมือนครั้งนี้เราขายได้แค่สตรอเบอรี่อันเดียวเองเหรอคะแปลว่าของที่เพนเก็บมาจากเมือง fairy เราไม่สามารถขายให้คุณพี่คนนี้ได้เราจะทำยังไงดีล่ะคะเนี่ยไม่เป็นไรค่ะซื้อของเข้าบ้านกันก่อนตอนนี้เราไม่มีวัตถุดิบในการทำอาหารเลย มาในเวลากลับบ้านค่ะ เพนตั้งใจว่าอยากจะขายของพวกนี้ออกไปให้หมดมันได้เงินมาตั้ง 350 เลยนะคะ แต่เรากดขายไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไว้ก่อนหาวิธีอื่นในการขายวนไปค่ะ เอาละหลังจากปลูกทั้งหมดที่ได้มาเพนจะกดปลูกน้องนมขึ้นมาแบบนี้ และน้องเขาก็จะช่วยทำให้พืชเราโตขึ้นมาทันทีแบบนี้เลยค่ะเลิศมาก นอกจากพืชจะโตแล้วคุณภาพของพืชก็เพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะ เราสามารถกดอัพคุณภาพได้เลยทันที นอกจากนั้นน้องนมเขายังเอาพวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆ มาให้เราได้ด้วยค่ะ เพนจะยืนเฝ้าน้องเขาทั้งคืนแบบนี้เลยนะครั้งนี้ แล้วไล่ปลูกเมล็ดพันธุ์ที่เพนคิดว่าจะทำเงินให้เราได้มากที่สุดมาแล้วค่ะเมล็ดพันธุ์ที่รอคอยกล้วยไม้นั่นเอง ต่อมาอีกเมล็ดหนึ่งก็คือ Dead Flower หายากนะคะเนี่ยปลูกเลยทันทีค่ะน้องนมมาช่วยเราเสร็จแล้วเพนจะลบพวกต้นไม้ที่ขายได้ราคาน้อยออกไปนะคะ เนื่องจากมันเปลืองเวลาในการใช้ชีวิตของเราจบไปอีกหนึ่งวันกับภารกิจของเราตัวแดงไปหมดแล้วค่ะลูก ยินดีต้อนรับเข้าสู่วันที่ 3 พร้อมจะรวยกันหรือยังคะ คือตอนเพนโหลดซิมนี้มาเพนจำไม่ได้นะคะว่าน้องใส่ชุดหมีในการนอนด้วยเหรอเนี่ย ตอนนี้แปลกทั้งชุด แปลกทั้งห้อง แปลกทั้งคนเลยค่ะแต่เรื่องที่ดีในวันนี้พอเรากดทำอาหารเราสามารถทำได้หนึ่งอย่างแล้ว นั่นคือชีสนั่นเอง จัดไปเลยค่ะลูกถึงมันจะเป็นแค่ชีสหนึ่งก้อน แต่มันก็มีคุณค่าในการกินของเรามาก เป็นไงคะชีสก้อนแรกที่ทำกินเองที่บ้าน อร่อยใช่ไหมคะลูก ตื่นเช้ามาดูผลประกอบการในโรงเรือนของเราบ้างดีกว่า สิ่งที่เราปลูกไปเมื่อวานวันนี้เหมือนจะออกดอกออกผลมาหมดแล้วนะคะ เมื่อวานเพนน่าจะลืมบอกไปนอกจากกล้วยไม้แล้วเรายังมีแก้วมังกรด้วยนะคะ อันนี้ก็ตัวทำเงินชั้นดีเลยทุกคน ใจจริงนี่อยากจะกดขายไปให้หมดมากๆเลยค่ะ แต่เราต้องเก็บของไว้บางส่วน ใส่ตู้เย็นเพื่อเอามาประกอบอาหารในอนาคตด้วยนะคะ เห็นว่าเข้ามาถึงวันนี้แล้วเราควรจะซื้อเล้าไก่ไว้สักหน่อยค่ะ การได้มีไข่เก็บกินในทุกๆวันก็จะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นนั่นเอง แถมตอนนี้เงินเราเหลือๆเพนจะซื้อมาทั้งตัวผู้ตัวเมียอย่างละหนึ่งเลยนะคะ และก็เรียบร้อยน้องไก่ของเรามาถึงบ้านแล้วโรงเรือนของเรายังไม่หยุดค่ะ ต้องขยายไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะทำเงินได้ 10,000 บาทต่อวัน การปลูกผักไม่ใช่อย่างเดียวที่เพนตั้งใจจะทำนะคะ แต่มันเป็นรากฐานที่มั่นคงในการเติบโตไปเป็นมหาเศรษฐีของเรา เป็น passive income ที่ทำครั้งเดียวแล้วเราอยู่กับมันได้ยาวๆเลยค่ะ มาค่ะ วันนี้กลับมาในเมืองแต่ก่อนที่เราจะขายของเพนจะกดต่อรองราคากับเขาก่อน เจอกันไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ ขอต่อราคาก่อนเลย และเขาให้ด้วยค่ะทำให้การขายของครั้งนี้ของเราได้กำไรเพิ่มมาอีก 10% เพนจะกดขายไปเลยให้หมดกระเป๋าค่ะ ครั้งนี้ได้เงินมา 541 บาทเลยนะ เหมือนตอนนี้ในเมืองจะมีงาน GeekCon งั้นเหรอคะ เพนว่าเราลองไปดูกันดีกว่า สิ่งที่เพนอยากให้น้องทำที่สุดก็คือการออกไปนอกโลก แล้วไปเก็บพวกอัญมณีมาค่ะ เพราะเพนอยากให้น้องทำเจวเวลรี่ขายมาก นี่เลยค่ะ มาถึงงานเราจะเจอกับยานอวกาศแบบนี้สามารถกด explore space ได้เลย ตอนเช้าเป็นคนสวน ตอนนี้เป็นนักบินอวกาศก็เอาสิคะ ชีวิตหนึ่งวันมันจะเป็นอะไรได้บ้าง และน้องก็ขึ้นฟ้าไปแล้วค่ะ พอเรากดขึ้นฟ้าไปจะมี pop-up ขึ้นมาให้เราตอบแบบนี้ สารภาพตามตรงว่าเพนก็ไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่ แต่จำได้ว่าให้เราตอบบน ล่าง บน ล่างแบบนี้แล้วเราจะชนะค่ะ นี่เป็นไงล่ะคะ สูตรบนล่างบนล่างของเราตอนนี้เราชนะ และกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยแล้วค่ะ แต่เหมือนกลับมาครั้งนี้น้องไม่มีอะไรติดตัวมาเลยแล้วยังหายตัวด้วยอีกเหรอคะ ทุกคนเห็นไหม คือตอนนี้เพนเห็นแค่ทำบ๊อบของน้อง แต่ตัวน้องมันหายไปอะค่ะน่ากลัวมากลูกสาวฉันรีบกลับบ้านเลยค่ะด่วนๆเอาละค่ะ พอกลับบ้านมาน้องปรากฏกายขึ้นมาอีกรอบ เราก็รีบมาสั่งให้น้องนมมีชีวิตขึ้นมาเพื่อจะมาช่วยเราทำสวนเลยค่ะ ทุกครั้งที่น้องนมเขาให้เมล็ดพันธุ์เรามาแบบนี้ ใจเพนก็หวังค่ะว่าน้องเขาจะให้เมล็ดพันธุ์คริสตัลมาให้เราบ้าง แต่น่าเสียดายค่ะ ครั้งนี้เหมือนเขาให้มาแค่พวก magic bean กับ cow plant อย่างเดียว ถ้าเราได้เมล็ดคริสตัลมาเราก็จะสามารถหาพวกอัญมณีจากที่บ้านเราได้เลย ดูสิคะในการทำเครื่องประดับแต่ละครั้งเราต้องคอยมาซื้อคริสตัลแบบนี้ซึ่งราคาค่อนข้างสูงเลยค่ะเพนจะตั้งใจพยายามหาเมล็ดพันธุ์คริสตัลมาให้ได้เลยค่ะ อีกหนึ่งวิธีในการทำเงินคือเราสามารถทำน้ำเนกตาได้นั่นเอง ตอนนี้เรามี skill แค่เลเวล1ทำได้แค่แอปเปิลเท่านั้นค่ะ skill นี้เป็น skill ที่มากับภาค Hot Run ใครที่กำลังจะซื้อแพ็คเสริมต่างๆใน EA อย่าลืมกรอกโค้ด ITSPAINT กันด้วยนะคะ พอได้น้ำ nectar เสร็จแล้วเราต้องเอามาบ่มเพื่อเพิ่มมูลค่าของมันก่อนนะคะครับ nectar หนึ่งทีน้องเหนื่อยไปเลยค่ะ ตอนนี้หลอดแดงสุดๆ เห็นว่าเรามาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ดีกว่า มาต่อกันวันที่ 4 ท่องไว้ค่ะ เราจะรวย ความลำบากอีกอย่างของการไม่มีน้ำไม่มีไฟคือเราไม่สามารถอาบน้ำแบบปกติได้ค่ะ ต้องอาบน้ำแบบประหยัดน้ำเท่านั้นแล้วอาบทีนึงไม่ใช่ว่าจะสะอาดนะคะ ความสะอาดน้องขึ้นมาแค่ครึ่งหลอดเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้เพนว่าเราต้องเดินทางไปที่เขตหนึ่งของเมืองเพื่อไปเก็บน้ำมาค่ะ พอมาถึงไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะค่ะ กดเคาะประตูขึ้นมาชั้น 2 แล้วเพนกดอาบน้ำเลยทันที แน่นอนว่าไม่รอดอยู่แล้วค่ะ เขามาไล่เราออกไปบอกว่าไม่เหมาะสมนะไหนลองใหม่ก็ได้ค่ะ ไหนลองตีสนิทดูก่อนเผื่อว่าเขาจะใจอ่อนดูบ้าง พอความสัมพันธ์เริ่มขึ้นเราลองกดอาบน้ำดูอีกทีนั่นไงคะลุกมาอีกแล้วเขาก็ยังไม่อนุญาตค่ะ ไม่เป็นไรก็ได้ในเมืองนี้จะมีแหล่งน้ำใกล้ๆที่เราสามารถลงไปว่ายน้ำได้ แต่ถ้าบ้านเราเป็นแบบ off the grid เราสามารถกดไปที่น้ำแล้ว gather water ได้ค่ะ น้องก็จะหยิบถัง bucket ออกมาแล้วก็วิดน้ำขึ้นมาแบบนี้เลยและกันอีกหนึ่งที่ก่อนจะกลับบ้านค่ะ เพนเอาของมาขายแต่ครั้งนี้ไม่สามารถต่อราคาได้แล้วค่ะ ขายราคาปกติไปก่อน ถึงจะขายราคาปกติก็ได้มา1,000กว่าบาทอยู่ดีคุ้มอยู่ค่ะจำของที่เราหามาจากเมือง fairy ได้ไหมคะ เพนคิดว่าถ้าเราเอากลับไปขายที่เมือง fairy เนี่ยน่าจะทำได้เพนดูว่ามีคุณลุงคนหนึ่งรับซื้อพวกยาค่ะ จะลองไปขายให้เขาดู นี่เลยค่ะ ลุงคนนี้คนดีคนเดิมของเราเลย กดไปที่ร้านเขาแล้วไม่ได้อะค่ะ เขาขึ้นว่าเขารับซื้อแค่พวกยาแผนโบราณเท่านั้นเอง ถ้าเอาไปขายที่อื่นไม่ได้ก็ตั้งโต๊ะขายหน้าบ้านตัวเองไปเลยค่ะ จากแพ็คทั้งหมดที่มีเพนจะมีโต๊ะขายของแบบนี้ตั้งอยู่นะคะเผื่อใครอยากรู้ในนี้จะมี City Living Eco Lifestyle Business and Hobby แล้วก็ Crystal Creation ค่ะเพนจะเลือกเป็นของ Eco Lifestyle แล้วกัน พอเราได้โต๊ะมาแบบนี้แล้วเพนจะลากของที่ต้องการขายเข้าไปในโต๊ะแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเพนจะกดไปที่โต๊ะแล้ว Tent Table แบบนี้เลย รอบนี้เราจะตั้งราคาอยู่ที่ 100%พอ set up ทุกอย่างเสร็จแล้วก็กด start ได้เลยค่ะ เรเข้ามาเรเข้ามาดิฉันมีของขายมากมายค่ะคุณพี่ช่วยอุดหนุนกันหน่อยได้ไหมคะ ลูกค้าคนแรกมาแล้วค่ะเร็วมาก จะขายของได้กดไปที่ตัวลูกค้าแล้วเราแนะนำตัวกันก่อน พอแนะนำตัวเสร็จแล้วให้ give a sale pitch ได้เลยค่ะ ขนาดตั้งโต๊ะขายของหน้าบ้านตอนเย็นๆ คนยังมาเยอะเลยทุกคนตอนนี้เงินเราอยู่ที่ 4,984 มาดูกันค่ะว่าจบวันนี้เราจะได้เท่าไหร่ มีคนซื้อคนแรกแล้วจริงๆ ได้มา 14 บาทค่ะ มาอีกแล้วได้มาอีก 20 บาทค่ะ ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมขายได้ถูกจัง เพราะว่าของที่เราเอามาขายราคาไม่ค่อยแพงค่ะ อันละ 10-20 บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้ลูกค้าเริ่มเยอะค่ะ เพนกดคลิกไปรัวๆจนคิวน้องเต็มกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าหน้าบ้านเรา famous มากๆค่ะ แต่พอใกล้ๆจะจบ yard sale แล้วดูเหมือนจะไม่ค่อยมีใครซื้อเลยอะจริงๆ เพนตั้งใจว่าอยากให้การขายครั้งนี้ขายออกไปให้หมดเลยค่ะทุกอย่าง แต่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้นะเนี่ยป่ามาก็จะเที่ยงคืนแล้วค่ะ การขายเมื่อกี้หมดเวลาไปแล้วเพนเลยกดสตาร์ทขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่า bug หรือเปล่า แต่ตอนนี้ขายให้ใครก็ไม่มีใครเอาเลยค่ะ โอ้โหกว่าจะได้มาอีก 40 บาทตอนนี้ตี 1แล้วค่ะ ดูจากค่าพลังงานของน้องตอนนี้เพนว่าไม่ฝืนแล้วดีกว่าค่ะ นี่มันก็จะตี 3แล้วให้น้องไปพักผ่อนดีกว่า แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ มาแล้วค่ะวันที่ 5 อยากรู้จังเลยว่าวันนี้เราจะเจอกับอะไรบ้าง วันนี้ตื่นมาน้องน่าเครียดเลยค่ะ เพราะว่าความสนุกของน้องคือหลอดแดงมาก อันนี้เป็น trick เลยนะคะ วิธีการเพิ่มความสนุกให้ซิมได้เร็วที่สุดคือการไปขี่จักรยานนั่นเอง ดูค่ะ แค่ขี่จักรยานออกมาเลยหน้าบ้านจากหลอดแดงกลายเป็นหลอดเขียว คือมันเร็วมากจริงๆค่ะทุกคน อันนี้ไม่ได้เร่ง speed คลิปเลยนะคะ แค่กดคูณ 2 ในเกมเท่านั้นเอง กลับมาที่บ้านเราเช้านี้มาดูมุมแห่งความสุขของเรากันบ้างดีกว่า เพนจะกดเก็บให้หมดเลยนะคะ ครั้งนี้เราจะเก็บไว้ที่เดียวแล้วค่อยไปขายของในเมืองวันเสาร์ เพราะเราจะได้บวกกำไรอีก 10%นั่นเอง บอกเลยค่ะว่าถ้ากดขายไปตอนนี้คือรวยฉ่ำๆมากแน่นอน แต่เราต้องอดทนรอไว้ก่อนนะ ยังไม่พอเพนขยายโรงเรือนด้วยค่ะ ไหนๆมันก็เป็น passive income เราก็ทำให้มันสุดๆไปเลย และก็เรียบร้อยค่ะ เพนว่าเพนจะหยุดโรงเรือนไว้ที่เท่านี้ก่อนในครั้งนี้ เดี๋ยวเราจะดูแลสวนไม่ทั่วถึงนะคะ แต่เห็นแบบนี้แล้วอดใจไม่ได้อยากจะปลุกน้องโนมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเราไปหา fairy dust กันดีกว่า landing กลับมาที่เมือง fairy ที่ดีที่เดิมเลยค่ะ ครั้งนี้เพนชวนเพื่อน fairy มาด้วยเลยจะได้ไม่ต้องไปเดินหาแล้ว พอเจอกันไม่พูดพร่ำทำเพลงกดขอ fairy dust เลยทันทีนี้ค่ะ คุณลุงคนนี้เขาก็ให้เหมือนกัน แต่เดี๋ยวนะคะทำไมอยู่ๆตีกันน่ะ งงมาก อันนี้คือค่าตอบแทนของการให้ fairy dust หรือเปล่า แต่คุณพี่คะหยุดเล่นโทรศัพท์ก่อน คุณพี่ดูข้างหลังคุณพี่ก่อนค่ะ แต่ว่าไม่ได้นะคะ ลูกเราชนะเฉยเลยดิฉันงงมากเลยค่ะตอนนี้คิดว่าน้องน่าจะผีเข้าค่ะเมื่อกี้ไปขอโทษเขาหน่อยเร็ว เรายังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยนะคะเนี่ย แต่พอขอโทษแล้วคุณลุงเขาก็ให้อภัยอยู่โอเคค่ะกำลังตามหา fairy dust อยู่พอดีมีคนโทรมาอีกแล้วค่ะ เขาบอกว่าญาติของเราตายไปอยากจะให้เงิน มุกนี้เรารู้แล้วค่ะ ต้องตอบ choice ที่ 2 แล้วเราจะได้เงินมา 2,500 บาทแหมถึงจะพูดอะไรไปเพลินๆแต่เราหา fairy dust มาได้ 9 อันแล้วนะคะ วันนี้อันสุดท้ายก็นี่เลยค่ะ ขอมาจากพี่หัวชมพูเราก็ได้มา 10 อันแล้วเรียบร้อยแล้วค่าพลังงานน้องตอนนี้คือติดลบมากกลับบ้านกันดีกว่า กลับมาไม่รอช้าค่ะ เพนปลุกโนมขึ้นมาก่อนเลย แต่วันนี้เราจะไม่ได้ยืนเฝ้านะคะ เพนให้น้องไปนอนดีกว่า จริงๆแล้วคุณภาพพืชพันธุ์ในสวนเราตอนนี้คือเป็น perfect หมดแล้วค่ะ น้องโนมก็เลยงานไม่เยอะเลย แค่มองสวนแถวนี้ก็รู้แล้วค่ะ ว่าต้องรวยแน่นอนเข้าสู่วันที่ 6 อย่างรวดเร็ว วันนี้เป็นวันแห่งความรักด้วยนะคะ เราออกไปหาหวานใจมาทำให้กระชุ่มกระชวยกันสักหน่อยดีกว่าคราวนี้เพนว่านอกจากทำอาหารเราลองมาทำ canning ดูบ้างไหมคะ ตอนนี้เรามีผักผลไม้อยู่เต็มเลย เพนจะทำเป็นซอสมะเขือเทศแล้วกัน จริงๆ skill การทำอาหารน้องก็ไม่ได้เยอะเลยค่ะ แต่ต้องฝึกไว้นะคะลูก สาวโสดอย่างเราต้องสวย strong ค่ะ และก็เรียบร้อยเราทำ tomato sauce มาได้ 3 อันเป็นคุณภาพ excellent เลยนะคะ ทีนี้พอกดทำอาหารเราสามารถทำซุปมะเขือเทศได้แล้วค่ะ มีอะไรกินที่ไม่ใช่แค่ชีสหนึ่งก้อนสักทีอ่ะตั้งใจเลยนะคะ ในที่สุดเราก็จะได้กินอาหารจริง ๆ ที่คนปกติทั่วไปเขากินกันแล้ว ไหนลองชิมคำแรกเป็นยังไงบ้างคะยิ้มถือว่าดีค่ะคราวนี้เรามาเปิดกล่องจุ่มเมล็ดพันธุ์ของเราบ้างดีกว่า อยากจะรู้จริง ๆ เลย ว่าจะมีเมล็ดต้นคริสตัลให้เราสักอันไหมนะ เพนไลเปิดอันที่เป็นแพ็กเกจธรรมดาก่อนค่ะ ก็เจอพวกใบไม้ผักผลไม้อะไรทั่วไป ทีนี้เรามาลองดูแบบ rare กันบ้าง อันที่ 1 ได้ magic bean มาค่ะ มาต่ออันที่ 2 โอ้ กลายเป็นว่า Magic Bean ของเราสะสมครบคอลเลกชันได้เงินมา 5,000 บาทแทนค่ะ ไหนลองดูอันสุดท้าย ได้มาเป็น cloud plant สุดท้ายก็ยังไม่ได้ต้นคริสตัลมาอยู่ดี ในทุกๆวันถ้าพอมีเวลาเพนก็จะทำ nectar เก็บไว้นะคะ เผื่อว่าจะเอาไปขายที่เดียว แล้วได้เงินหมื่นมาเลยอะไรประมาณนั้นดู nectar เป็น skill ที่ฝึกยากมากเลยค่ะทำมา 2 วันกว่าจะได้เลเวล2อะทุกคน วันนี้หลังจากอาบน้ำแล้วน้ำเราหมดอีกแล้วค่ะ กลายเป็นว่าเราต้องไปเก็บน้ำมาเพิ่มเติมไหนๆวันนี้ก็เป็นวัน Love Day เพนจะไปลงที่สวนสาธารณะแล้วเรามาจีบผู้ชายคนแรกที่เราเจอกันไหมคะ และผู้โชคดีคนนั้นก็คือ คุณปิจอนงั้นเหรอคะ แต่ว่าเขามากับภรรยาด้วยละสิคะเนี่ย เอายังไงดีล่ะคะสองจิตสองใจแต่เขามีภรรยาแล้วนะคะ นี่มันเกม The Sims ค่ะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปก่อน เราลองมาคุยเล่นๆก่อนก็ได้ค่ะ ตอนนี้เพนไปดูเหมือนกันว่าควรจะต้องทำยังไงดีก็เลยมาเก็บน้ำเข้าบ้านก่อนละกัน ทีนี้พอเรากลับบ้านก็ลองแกล้งๆชวนคุณจรมาด้วยละกันค่ะ เอาน่าถือว่าเป็น special day นะคะ ลองร้องเพลงเกี่ยวกับความรักให้เขาฟังอะไรแบบนี้ จากนั้นเพนก็จะลองให้เป็นของขวัญวัน Love Day ละกันค่ะ ให้เป็นดอกกุหลาบไปหนึ่งอัน กลายเป็นว่าพี่เขาไม่ชอบเฉยเลยค่ะ oh my god ไม่เป็นไรค่ะ คุยไปคุยมาเพนจะลองชมว่าเขาหล่อละกัน อ่ะดูเหมือนว่าจะมีหล่อสีชมพูขึ้นมางั้นหรอคะ mission ก็ต้องเป็น mission เราจะลุยต่อไปเลยค่ะ อย่างน้อยถ้าเราไม่ได้ใจเขาได้เงินเขาก็ยังดี คุยไปคุยมา <gasps> เดี๋ยวนะคะ เขาชวนเราออกไปเดทกันหรอ ไปก็ได้ เลือกกิจกรรมอะไรต่างๆ แล้วเพนจะเดทกันที่นี่เลยค่ะ บ้านของเราในตอนนี้ อ่ะไหนดูซิถ้าเราลองกดจูบแรกไปจะเป็นยังไง มาแล้วค่ะ moment ที่รอคอย <gasps> เขาผลักหน้าเราออก oh my god โอเคค่ะ ให้มันจบกันที่เท่านี้ดีกว่า เราอย่าไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้วมันเป็นเรื่องไม่ดีนะคะ อย่าเอาไปทำตามนะ จริงๆ ก็ดูเหมือนจะไปไม่ค่อยรอดอยู่แล้วค่ะ เขาเดินหนีเราออกไปเลย กลายเป็นว่าเดทนี้จบไปแบบไม่ได้เหรียญอะไรเลยค่ะ นี่นะคะ เรื่องนี้สอนให้ดูว่าอย่าไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของแล้ว อันนี้ทดลองให้ดูเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแล้วกันค่ะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ มาถึงวันที่ 7 ในซีรีส์นี้เพนจะเล่นครั้งละ 7 วันนะคะ เราจะได้แบ่งเป็นตอนๆกันไป เช้านี้เหมือนมีลูกไก่เกิดขึ้นมาด้วยอีกหนึ่งตัวค่ะ เนื่องจากไก่ตัวแม่ของเราเขาออกไข่ที่สามารถฟักได้เพนเลยเอามาฟักน้องลูกเจี๊ยบตัวใหม่คนนี้ก็เลยเกิดขึ้นมานั่นเอง น้องหน้าตาน่ารักมากยินดีต้อนรับนะคะลูก วันนี้โรงเรือนเราก็ออกดอกออกผลเป็นอย่างดีเหมือนเดิมเลยค่ะ เพนจะไล่มาเก็บไปเรื่อยๆทำไปทำมา skill การทำสวนเราถึงเลเวล 6 แล้วนะคะหลังบ้านเราเหมือนจะมีน้องกระต่ายมาหาแบบนี้ด้วยอ่ะ จากภาค Cottage Living เราสามารถให้น้องกระต่ายมาช่วยทำสวนได้ แต่เราต้องสนิทกับน้องพอควรเลยค่ะ เพนจะลองให้ของขวัญไปเป็นดอกไม้ก่อนละกัน ให้ดอกเดซี่ไปค่ะ แอบงกนิดนึง พอเราให้ของขวัญไปน้องก็ให้ของขวัญกลับมาด้วยค่ะ ไหนดูซิจะได้อะไร ได้มาเป็นอาหารให้กับน้องสัตว์ค่ะ น่ารักจังเลยลูก คุยไปคุยมาตอนนี้เราสามารถขอให้น้องมาช่วยทำสวนได้แล้วค่ะ เอาละค่ะ ในเมืองวันนี้มีงาน Finchwick Chicken Fair เพนจะไม่เอาไก่ไปประกวดนะคะ แต่เพนจะไปที่งานเพื่อไปขายของนั่นเอง เรามาซื้อขายของกับเจตั้งนานไม่เคยแนะนำตัวเลยค่ะ วันนี้มาตีสนิทสักหน่อยละกันเผื่อครั้งหน้าจะขอลดราคาได้ง่ายขึ้นทำอะไรเราต้องมีกลยุทธ์ค่ะ และครั้งนี้พอเรากดขอลดราคา เขาก็ให้ด้วยค่ะได้ 25% เลยนะ ก่อนจะซื้อเรามาขายของกันก่อน ทุกคนลองเดาดูสิคะว่าจบจากวันนี้แล้วเราจะมีเงินแสนหรือไม่ อันอื่นไม่เท่าไหร่เรามาลองดูค่ะ แก้วมังกรของเรากดทีนึงเงินขึ้นมาทีละ700เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าของที่เราขายเยอะมาก เฉพาะเวลากดขายดอกกล้วยไม้ออกไปโอ้โห รวยค่ะ และสิริรวมวันนี้เราขายได้ 76,000 บาท กลายเป็นว่า aspiration เราเสร็จไปอีกหนึ่งขั้นเลยค่ะ เงินรวมของเราก็คือ 89,000 เลยนะ กลับบ้านมาวันนี้ยังจำโต๊ะตัวนี้ได้ไหมคะ เพนคิดว่าไหนๆวันนี้ก็วันสุดท้ายแล้วมาขายของให้หมดโต๊ะเลยดีกว่า มาจัดการของทุกอย่างแล้วมาเริ่มขายกันได้เลยค่ะ วันนี้ลูกค้าก็มากันเยอะเหมือนเดิมได้มาแล้วค่ะ210 บาท ไม่น่าเชื่อเลยค่ะ EP แรกของเราก็ทำเงินได้ 89,000 แล้วนะ วันนี้ลูกค้าค่อนข้างจะใจดีเลยค่ะ ขายง่ายอยู่เหมือนกันได้มาทีละ 20-30 บาท ก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะคะ เอาละค่ะ ขายมาจนเริ่มค่ำตอนนี้เงินเราแตะ 90,000 บาทแล้วนะ และของบนโต๊ะของเราก็หายไปหมดเรียบร้อย ถือว่าจบภารกิจวันนี้ได้ค่ะ เพื่อนเราเหมือนรู้ใจเขามาชวนเราไป Romance Festival ที่เมืองแซนมาชูโนด้วย ลองไปดูค่ะ ในงานนี้นอกจากจะมีความรักที่ดีให้หาแล้วยังมีนี่ค่ะ ดอกไม้หายากมากมายที่เราสามารถเก็บได้เพนก็จะเก็บเลย จริง ๆ ดอกไม้ที่บ้านเราค่อนข้างเยอะอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าเรารวยอยู่แล้วไม่ใช่ว่าจะต้องหยุดรวย เราก็จะหาเงินไปเรื่อยๆทุกวันแบบนี้แน่ๆค่ะ อุ๊ยมาเจอใครล่ะคะเนี่ย คุณมอเดมอร์กอดคนนี้ก็มีภรรยาแล้วนะคะ น้องมะยงชิดหยุดก่อนค่ะลูก อาจจะแกล้งๆขอเงินได้ แต่ถ้าไปจีบเขาเนี่ยเพนว่าไม่เอาดีกว่าค่ะ พูดถึงเรื่องเงินจริงๆคนกอดเขาก็เงินเยอะนะคะ น่าสนใจ แต่ไม่ทันได้ขออะไรหรอกค่ะ เขาเดินออกจากงานไปแล้วเรียบร้อย จริงๆแล้วการตีสนิทอีกแบบหนึ่งที่ทำได้ง่ายที่สุดคือการกดไปที่โทรศัพท์แล้วกด Social Bunny แอปนี้จะมากับภาค High School Year นะคะเพนจะกด add คุณมอร์ติมอร์กอดเข้ามาใน contact ของเรา แล้วก็กดส่งข้อความแบบ friendly ไปเลยรัวๆค่ะ ด้วยพลังของ Social Bunny และ Tiny Living กดไปแค่ไม่กี่ครั้ง เราก็กลายเป็น Good Friend กับคุณมอร์ติมอร์กอดแล้วเรียบร้อย นี่เลยค่ะ หลอดความสัมพันธ์ขึ้นมาเกือบเต็มสถานะก็ขึ้นเป็น Good Friend ใน EP หน้าถ้าเราเจอเขาอีกครั้งหนึ่งลองมาแกล้งๆขอเงินเขาสักก้อนดูไหมคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็คงต้องจบกันไปก่อน เป็นยังไงคะกับซีรีส์นี้เปิดมา 7 วันแรก story เยอะมาก แต่เอาจริงๆ สนุกเลยนะคะ ทุกคนชอบเหมือนกันไหมเอ่ย ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กันได้เสมอแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมมาร่วมสนุกรับแพ็คใหม่ SpongeBob ด้วยนะคะ ทวนกติกาอีกครั้งสามารถคอมเมนต์มาได้ว่า ถ้าได้แพ็คนี้ไปจะเอาไปตกแต่งเป็นห้องอะไรและทำยังไง จะทำการสุ่มผู้โชคดีวันที่ 12 ธันวาคม เวลา 6 โมงเย็นและจะประกาศผ่านหน้าช่อง It's Paint เลยนะคะ มาติดตามกันไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย